เจ้ามือใหญ่ที่มีการโอนเหรียญ KUB จำนวนมากเข้าสู่ระบบการเงินแบบกระจายอำนาจ DeFi ได้เกิดความสงสัย และความสนใจอย่างรุนแรงในชุมชนการเงินแบบกระจายอำนาจ DeFi และตลาดการเงินกระจายอำนาจทั่วไป การโอนเหรียญ KUB จำนวนมากถึง ห้า ล็อตติดกันและการเปลี่ยนเป็น Wrap KUB KKUB เร่งด่วนนี้ได้เกิดความสงสัยว่าผู้ถือครองรายใหญ่ อาจมีข้อมูลหรือโอกาสบางอย่างที่เป็นที่สำคัญในการเติบโตของระบบนิเวศ ในอนาคตการเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในเวลาที่ราคาเหรียญ KUB กำลังปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ความสงสัยเพิ่มขึ้นอาจ มีก่อเพิ่มการเร่งย้ายเหรียญออกจาก Exchange เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม DeFi จะทำให้เกิดการเติบโตของระบบนิเวศ และมูลค่าเหรียญ KUB อย่างไร การเติบโตของกิจกรรม On-chain ที่มีมูลค่าสูงนี้ จะมีผลต่อการเติบโตของระบบนิเวศ และเหรียญ KUB อย่างไร ในอนาคต การเติบโตของกิจกรรม DeFi จะมีผลต่อการเติบโตของตลาดการเงินกระจายอำนาจทั้งหมดอย่างไร ความเชื่อมั่นใน KUB และ Bitkub Chain จะมีผลต่อการเติบโตของระบบนิเวศอย่างไร การเติบโตของระบบนิเวศ จะมีผลต่อการเติบโตของตลาดการเงินกระจายอำนาจ และการเงินแบบเดิมอย่างไร คำถามเหล่านี้เป็นฮอนอคำถามที่สำคัญและน่าสนใจที่จะเป็นที่พูดคุยและติดตามในอนาคต